ยืนเด้อ
นะครับ ดูเซียนดาวครับ บ่มีแหครับ ขโมยแหคนเฒ่าไปหว่าน
เรียกว่าสาระนัง
อ๋อ เรียกว่าสาระนังครับ เออ นี่ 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 นี่ครับ นี่เจ้าของแห ตา เจ้าของแหให้ดุจดาวยืมหว่าน
ต้องไม่หว่านเรื่องดอกหว่าน
เออ ไปเร็วๆ นั่น ตาแกบอกแล้ว
หว่านเลยก็น้ำมันพัดไป หว่านรอบฝั่ง
ดูครับ
น้ำมันก็รอบฝั่ง
ดุจดาวจีสู้ตาได้ไหม มับ นี่ คือไหมตาแบบนี้ อ๋อ ติดอันนั้นเวลา ตาบอกมัน มันติด ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติดอะไรเลย ปลาก็ไม่ติด นี่
ไหนปลา
ได้คือกัน ได้คือกัน นี่ครับ นี่ นี่โดนอีกแล้ว นี่ครับ นี่
เนี่ยความเล่า
ได้คือกันครับ ได้คือกัน
เองเลยเด้อ เอ้า
หว่านให้ตา หว่านให้ตา ให้ตาปลด
เออ
นะ ตากไว้กับบ้านหมูมาติดสามตัว
เออ
โอ้ย มันขนาดเลย ปลด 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 ปลด
กะปลดอยู่นี่ครับ นี่ครับ ปลา นี่ ตาแกหว่านได้ ปลาสูบใหญ่ได้ตัวหนึ่งครับ ก็ได้อยู่นะ
เนี่ย เราแค่ชนะรถ
มาครับ ทีนี้มาดูที่ตาครับ ตาเจ้าของแหแล้ว เมื่อกี้ดาวหว่านไปแล้ว ดูครับ นี่
สเต็ปเปิดปลาเขาแล้วดิ
สเต็ป ดูสเต็ป ตาบอกจิหว่านให้ดูอ่ะ ดูครับ
ปลาละ ดูปลาครับ
มันโดด มันโดด โอ้ ตา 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 แกอย่ากิ่งลงนะ แกก็บ่เหยียบหินไปเว้ย
คือพวกมันเหยียบมันไม่น่าเจ็บตีนนะ
อ๋อ ดูครับ ตาบอกว่านี่นะ ดู <laughs> อย่า อย่า นี่ครับ ตาบอกกี่สอนเชิงมวยให้ดุจดาวดู เอ้ย นั่ง นั่งนี่ ดู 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 ดูตาน่ะ เออ เออ ดู ดู ตาบอกให้ดู ดูครับ
ต้องเสียนะดิ
สเต็ป ดูครับ มับ นี่ ตาบอกให้ดูครับ
ก็ไม่เห็นกดดัน ไปนู่นเลย
ไปแล้วครับ ไปเผิงหมด ดูครับ
มันมั่วว่ะ จะปลาออก
จิ๋วจิ๋ว นี่ ตาบอกจะทำให้ดู ติดแล้ว ติดแล้ว ดูครับ ว่าที่ได้หลายกว่าเซียนดาวไหม โอ้ ติด ติด ติดแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว มับ มีไหม อุ้ย ดูไอ้ดาว ดู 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 อายเลย ดาวอาย อายเลยครับ นี่ ดู นี่ขนาดไม่เต็ม 100 นะนี่ แค่ 40 มันนี่ <laughs> 40 ขวดใหญ่ซะด้วย นี่ ดู ดู
ไป ปล่อยไป
อุ้ย ดูครับ นี่ เอ้ย สาบอกไม่อยากโชว์ละ นี่ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ นี่ ว่าไง ยอมไหม ยอมยัง
ยอม ยอม ยอม
เอ้ย ยอม
ต้องยอมเขาแหละ
เออ เซียนดาวยอมเลย โอ้ แน่นอน แน่นอน โอ้ ดูครับ ก็ได้อยู่นะ